สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงพ่อมือนี่
มื้อนี้รู้สึกว่าคนซื้อขายกะ บ่ขายปานใดเด้ลูกหมูหัน
พ่อตัวมือนี่
มื้อนี้ก็พอตั้งใจว่า สิตั๋วบ้างเล็กน้อยคันบ่ตั๋วก็บ่ได้อยู่ได้กินลูกเอ้ย
พ่อว่าคันที่เป็นตัวมือสัปดาห์ที่แล้วที่ผมให้คลิปให้ได้ขายพ่อตัววะ
โอ้ได้ขายไปหมดโกโตที่คลิปออกไปนั่น
บ่
แมน
พ่อได้ขายง้อมาทุกตัวแล้วสิเรียกยังผมมือนี่
กะว่าสิเลี้ยงทุเรียนนั่นล่ะแต่ว่ามันหาบ่เห็นดอกมื้อนี้
<laughs> เนาะ
ครับ
พ่อมีคนบอกว่าเฮดซี่มันตัดตัดการทำมาหากินของมันตัดการทำมาหากินพอยุติ
บ่ครับเพราะว่าพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องประเทศไทยเฮาเนี่ยฮู้จักเหมือนแล้วล่ะครับการตั๋วการโกหกจังไดว่าแต่ของมันสมเมื่อวานนี่ที่อันอันที่พ่อออกไปนั่นที่ว่าพ่อห้องเกียรหานั่นน่ะ
ครับ
พ่อไปขายใบโศกเสียกนี่เด้ค่ายทหาร
ทหารเอาแล้วติ
เออ ครับค่ายทหารมาตั๋วไปโลดพ่ออันตั๋วมันก็ธรรมดาตั๋วซื้อตั๋วขายแต่บอกผมกับเบิ้งคลิปพ่อตลอดพะนะเออให้พ่อเฮ็ดจังที่ล่ะจังมีราศีกับสนามเขาพะนะงัวควายก็จะได้ขึ้นค่าเป็นราคาพะนะ
<laughs> แมนวะครับ
ครับ
ไอพ่อก็ไอฟัง พ่อสวัสดีพ่อเซเลบริตี้เตอร์ เจ้าของตลาดนัดนี่แหละพ่อแจ็คบอกว่าคนคนซื้อไว้ยังไงเจ้าของตลาดนัดนี่
ครับ โอ้เทียตูเจ้ครับ
เซพ่อเป็นพรีเซนเตอร์ออฟฟอร์ดหกล้าน
โอ้ ก็ดีแหละครับ
เพราะแต่ว่าสิไปเบิ่งว่ามันเป็นตัวว่าว่าซื้อตัวละหกล้าน
โอ้
เพิ่นติดต่อผ่านมาแล้ว
ครับ
ว่าเชิญพ่อเส็งเทวาสนามไปตัวในประเทศว่างัวตัวละหกล้านมันหีงามส่ำใด
ครับครับเดี๋ยวกันคันเพื่อนเชิญผมก็สิไปครับ
พ่อค่าตัวหารสองได้บ่
หารสองเอาจังที่ซะสองสามหารซะลูก
ฮะ
สามหารซะ
สามหารยังไง สามหารยังไงพ่อ
หมายถึงว่าพ่อสองหมูหันหนึ่งซะ
อันนี้ เอาเอาสิพ่อ สัวพันหนึ่งเลยบาท
พันหนึ่งกาให้หมูหันเป็นสามพอเอาเกียรติ
<laughs> ว้ยเอาอย่างสิบ่โอลีนี่ผมไม่ได้ตัว
ครับ
มือวานเพิ่นส่งหมอบควายเออส่งหมอบงัวเอาฟอร์ด
ครับ
หกล้าน
หกล้านบาท
ติดต่อหมูหันมาหมูหันบอกว่าปฏิเสธ
ครับ ครับ
ถามไปพร้อมพร้อมพอเสียงมันสิล่ะ
ครับ
พอเสียงไปน้ำผมว่า
ไปครับ
พ่อดังรอบนี้ที่บนนี่เพราะว่าตอนนี้พ่อถือตั้งแต่ควายเงินหมื่นเงินแสน
ครับ พ่อจะไม่อันไหนครับคือซื้อซะครับกล้วยนี่ครับ
<laughs> พ่อถือได้เป็นพี่เส้นตื่นงัวตัวละหกล้านอะตอนนี้
ครับ ขออนุญาตพี่น้องนายห้อยทุกคนห้ามจูงกล้วยเขาพานครับเพราะว่ามันที่บ่เห็นลูกกล้วยพอเสียง
<laughs> เอาพ่อมันนี่มาพ่อพ่อมันนี่
ครับ
เอามาตัวเขามันนี่
มื้อนี้พอได้มาตัวเดียวพอได้ควายงามมาแล้วอัน เลขาพอผันอยากได้มาน้ำสามตัวนั่น
ฮะพ่อมีเลขาตี
เออ เออมีเลขา
<laughs> ใส่ของมึงไหนเลขาเนี่ย
นั่นคู่หูพ่อ
คู่หูหรือเลขา
แมนเลขา
โอ้ผุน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 
ถ้าแม่แบ่งแต่กำไรน้ำพ่อดอกกันบ่ภาษาดอก
เมื่อเป็นพ่อจับเสียกเหยียบเสียกเอาเงินผุนมาเกาคากำไรแบบพ่อ
ครับ น้ำแต่พอยันแต่พอตัว พอเราเป็นคนออกเงินซื้อ
เจ้าของเงิน
เออเจ้าของเงิน
ผู้เหยียบเสียก
นี่ผู้เหยียบเสียก
โอ้นะครับเอาผมขอให้เบิ้งได้พ่อควายตัวนี้ลูกตัวใดพ่อ
ควายตัวนี้
แมน
แต่ว่าเว้ากันตามความตรงพอสิบ่ตัวดอกเพราะว่าพ่อบ่ได้ถามเขาเจ้าว่าลูกตัวใด
ครับ
เพราะว่าพ่อมั่นใจว่าพ่อซื้อได้ถือพ่อก็เลยเฝ้าออกมา
โอ้มันสูงไปเลยพ่อควายตัวนี้
ควายตัวนี้กันเขาวัดนั่นเขาว่าได้ร้อยสี่สิบ
เนาะ
แต่ว่าพ่อวัดได้ร้อยสามสิบเจ็ด
โอ้ดีแล้วแต่พ่อนี่พ่อมีคุณธรรมขึ้นหลาย
แมน แมนพ่อนี่ก็คือที่เบาตรงดอกแต่ว่าผู้ขายพ่อนี่ตั๋วคักอยู่
โอ้โหตัวมาร้อยสี่สิบ
แมนตั๋วว่าร้อยสี่สิบ
แต่มาวันเดียวร้อยสามสิบเจ็ด
แมนพ่อก็เลยบ่เถียงเขายันเขาว่าขายให้
โอ้ <laughs> พ่อมันจะปีเหรอควายตัวนี้
ควายตัวนี้เพิ่นว่าได้สองปีกับสี่เดือนมันคือสินับคักแต่สนอง
ผมว่าตัวนี้เป็นไงผมว่าร้อยสี่สิบบวกเอาผมว่าการันตี
ดี
เอาเอลีเพราะว่ามันมันท่านในเถ่านะครับเป็นควายแม่สาวหน่อยอยู่
โอ้แมนขันใหญ่ขึ้นผมว่าสิร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับ
แล้วก็ตัวนี้เนื้อหนังดีครับโครงสร้างดีลำตัวยาวนะครับ
ฮะ อันคันห้องขายอยู่ตามนี่ว่าห้องแสนเอ็ดแต่ว่าคันห้องขายไปทางนอกนั้นกำลังไล่สดอยู่นี่ผมห้องแสนแสนห้าครับ ให้รอดแสนนี่ผมบ่ทันขายครับ
เอาพ่อผมว่ามันเป็นอะไรอยู่ด้วยพ่อคนแสนตัวนี้
ครับ
เนาะ
ครับเซิ่งได้สิบห้ามือครับบ่ตัวครับ
ผสมตัวได้ไหมพ่อ
อืมผสมบักใดก่อนเลขา ครับ
เบิ่มจูเนียร์
บ้อมจูเนียร์ครับ
เอานะครับเบอร์สมเบิ่มจูเนียร์ที่หามือนะพ่อเนาะ
ครับ
ราคา
ราคาห้องไว้ที่แสนสามหมื่นครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
แมนครับ
แต่ว่าหมอกเอาดีขึ้นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม
เอาพอคือบอกง่ายแท้
เอามันเป็นคนที่ได้แน่แล้ว
พอที่ได้เนี่ย
ครับ
บอที่ไหนว่าน่าสิเอาทั้งอื่นนี่คือแสนหาเพื่อนเนาะ
แต่ว่าเท่านี้นี่เจ้าว่ารอดแสนรอดแสนนี่หมายถึงว่าเงินอยู่น้ำเจ้าบ่ฮือเงินเอาไว้น้ำเมียคือเท่านั้น ว่าคันเงินไว้น้ำเมียเจ้าไปปรึกษาเมียคนจึงมาต่อข่อย
เอานะครับดีไลน์เดี๋ยวพอขอจะเบิ่งก่อน
ครับ ครับ
ผมมาพอได้ขายพอพอได้ขายนี่ผมซ้อเห็นคลิปเลย
ครับ
นะครับ ตัวนี้คือฐานทามันติดทองเนาะ
ครับ ครับเอาทั้งนั้นก็ไล่สดมาเลยครับพร้อมกันเลยครับ
<laughs> เอานะครับตัวนี้นะครับราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะพอเนาะเอาราคาพิเศษหมูหันพี่น้องครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดพอเสียงวานะครับ
ครับ ครับ
แขวหัวก็ได้เนี่ยได้แขวนะ
ฟันน้ำนุ่มครับ
ใส่พ่อพระน้ำนมอ่ะ
ครับ ฟันน้ำนุ่มพ่อผู้จับกับฟันน้ำนุ่ม คุ้ยกับฟันน้ำนุ่มครับ
<laughs> เอายังสิ
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
ครับ
พ่อเส็งเทวดาสนามนะครับเนาะ
ครับ
เอา แมนเบ้าหละเบอร์เพิ่นว่า
แมนครับ
แมนเนาะ
โทรมาเบิ่งครับ
เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณนะพ่อสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ